สวัสดีค่ะ วันนี้KRUNGSRIAUTOของเราก็มาร่วมในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 ครั้งนี้นะคะ เป็นงานใหญ่งานแรกประจำปีนะคะ จะเห็นได้ว่าทีมงานเราพร้อมมาก และมีแคมเปญพิเศษที่จะสนับสนุนลูกค้าที่เข้ามาในงานนี้นะคะ เริ่มต้นที่ 2.39% นะคะ แล้วก็ส่วนของรถมอเตอร์ไซค์เองบิ๊กไบค์เราเริ่มที่ 3.29 นอกจากนี้เรายังมีบางรุ่นที่ร่วมแคมเปญกับเราก็จะเริ่มต้นที่ 0.99% นะคะ นอกจากนี้เองเป็นปีที่เราครบรอบ 75 ปี ทางเราเองได้มอบแคมเปญพิเศษสำหรับรถ EV หรือรถไฟฟ้านะคะ เริ่มต้นที่ 1.75% นะคะ แคมเปญพิเศษอันนี้สำหรับในงานเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีเทคนิคนะคะ หรือ วิธีการที่ช่วยในการอนุมัติสินเชื่อได้อย่างรวดเร็ว ที่เราเรียกกันว่าพร้อมสตาร์ทซึ่งเราทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกรวดเร็ว สามารถที่จะรู้จัก ได้รับในเรื่องของวงเงินของตนเองก่อนที่จะมา ชมรถภายในงาน แล้วก็อนุมัติสินเชื่อได้อย่างรวดเร็วนะคะ อีกอย่างหนึ่งนวัตกรรมที่เราเปิดตัวในงานนี้เราเรียกว่า iCreate นะคะ ช่วยในการที่ทำให้การให้บริการลูกค้าเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องมานั่งคีย์ข้อมูลนะคะ เราแค่เสียบบัตร ID แล้วก็ข้อมูลของลูกค้าก็จะขึ้นอยู่ในระบบของเราได้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ จากบัตรประชาชน ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในการอนุมัติให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ